ทีนี้พาไปเล่เทสตูลกันบ้างค่ะสหกรณ์จังหวัดสตูลนะคะเขาเปิดลาดมหกรรมจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคราคาถูกบรรเทาความเดือดร้อนจากสินค้าที่ปรับขึ้นราคาค่ะ นายเอกรัฐลีเซนผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลพร้อมด้วยนาวาตรีหญิงโนสมาลีเซนนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสตูลก็ได้ลงพื้นที่ค่ะไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจสมาชิกสหกรณ์การเกษตรท่าแพจำกัดเทเปิดตลาดมหกรรมจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคราคายุติธรรมบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนในช่วงวิกฤตของแพงโดยสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสตูลก็ได้รวมกับสหกรณ์การเกษตรท่าแพจำกัดจัดขึ้นระหว่างวันที่26ถึงวันที่28มกราคมเทลานนาร้านมินิมาร์ทสหกรณ์การเกษตรท่าแพจำกัดนำผลิตภัณฑ์จากสมาชิกและก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่ไม่ว่าอีเป็นข้าวสารไข่ไก่น้ำมันพืชปลาปองปลาเค็มกล้วยหอมผักปลอดสารพิษมาขายในราคาที่ย่อมเยาค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลก็บอกว่าช่วงนี้สินค้าอุปโภคบริโภคราคาสูงขึ้นแทบทุกประเภทเลยนะคะ
ค่ะ
ทางจังหวัดมีความห่วงใยพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบค่ะก็เลยสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบราคาสินค้าทั่วทางจังหวัดก็พบว่าสินค้าเนี่ยมีการปรับราคาสูงขึ้นจากต้นทุนการผลิตแล้วก็ต้นทุนการขนส่งแต่ว่ายังไม่พบปัญหาการกักตุนสินค้าเพื่อเก็งกำไรนะคะแล้วก็เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจึงได้เปิดตลาดจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคราคาถูกทุกสัปดาห์ทุกอำเภอจึงอยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนเข้ามาจับจ่ายกันได้ค่ะหลังจากนั้นค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลก็ได้พบปะพูดคุยให้กำลังใจพ่อค้าแม่ค้าเนื่องจากตอนนี้เนี่ยผู้บริโภคลดลงจำนวนปริมาณก็ลดลงทำให้การค้าการขายมันก็ไม่คล่องตัวเหมือนที่ผ่านมานั่นเองนะคะ
ค่ะ